ตัวนี้ผมจะใช้โปรแกรม Photoshop นะครับ ก็ ส่วนประกอบต่างๆนี่ผมก็จะใช้ การ รีทัชช่วยด้วย อย่างพวกผมพวกอะไรเนี่ยเราก็จะต้อง ใช้เป็นงานรีทัชนะครับ ส่วนมากก็ ถ้าเป็นพวกลายผมพวกอะไรเงี้ยมันก็จะมีไฟล์ ที่ผมเคยทำไว้แล้ว เป็นพวกเพ้น ลายผมนะครับ นี่เราก็มาจัดวางให้ดู เหมาะสมกับภาพ ก็จะมีการปรับ ขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ ก็จะมีการ การดัด ให้เข้ากับลายผมนะครับ ถ้าเป็นส่วนเกินเลยเราก็จะใช้ตัวยางลบลบ ความเข้มความอ่อนนี่เราก็จะใช้ยางยางลบลบนะครับ เนี่ยเราก็จะทำ ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ดูความเหมาะสมนะครับ คือบางทีถ้าเราใส่เยอะไปมันก็ ดู มากไป เราก็ต้องดูจังหวะของลายผมด้วย งานที่ผมทำเนี่ยมันก็จะกึ่ง การวาดรูปด้วยแล้วก็รีทัชด้วย คือใช้ทั้งสองอย่างผสมกันนะครับ คือถ้าเราวาดแบบตรงๆเนี่ยบางที มันจะยากเกินไปสำหรับเรา แต่ถ้าเรามีรูปเป็นต้นฉบับ เราสามารถจะ รีทัชช่วย งานเราก็จะง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราวาดจริงๆแบบ เป็นแบบสมมติรูปนี้นะครับ ใช้เวลาเป็นเป็นอาทิตย์นะครับ แต่ถ้า เรารีทัชแต่ง งานเราก็จะย่นเวลา อาจจะใช้เวลาสัก วันหนึ่งหรือสองวันนะครับ งานก็คือจะต้องแบบ แต่งไปเรื่อยๆ แต่ว่าก็จะต้องเอ่อมีพื้นฐานทางการวาดรูป สักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะต้อง ใช้ ค่าพวกแสงเงาแล้วก็ ดูจังหวะของภาพด้วย ก็จะดูความเหมาะสมด้วยครับ แต่ถ้าเป็นพวกลายผมพวกอะไรเงี้ย เราเราช่วยใช้รีทัช ใช้งานแบบที่เราเคยทำแล้วมาปะแปะได้ อย่างนี้ก็ มันจะใช่ จะ ทำให้งานดูดีกว่าฮะแล้วก็ ย่นเวลาในการทำงาน แต่ถ้าเรามานั่งพ่นเลยเกี่ยวกับผมเนี่ย ผมจะเป็นอะไรที่มันเสียเวลามากเลยครับ อย่างนี้เราก็จะใช้การรีทัช ก็คือเทคนิคการแต่งภาพ ใน Photoshop นะถ้า มีพื้นฐานทางการรีทัชหรือว่าการแต่งภาพในโปรแกรม Photoshop เนี่ย จะถือว่า ง่ายมากเลยนะในการที่ใช้ วาดในคอมพิวเตอร์นี่ อันนี้ผมก็ มาสาธิตการทำงานคร่าวๆนะครับแต่จริงๆมันก็จะมีหลักการ พื้นฐาน อยู่ประมาณสัก ข้อสองข้อเอง แต่ที่เหลือนี้ก็จะเป็น ความชำนาญของแต่ละแต่ละท่านเลยนะครับ แต่ถ้าเข้าใจหลักในการที่ การที่แต่งภาพเนี่ยก็ หลักการก็จะมีอยู่ประมาณ สักสองข้อเองครับ พื้นฐานพื้นฐานในการวาดรูปในคอมพิวเตอร์เนี่ยผมผมว่าไม่ยาก แต่ถ้าเราเข้าใจหลัก ที่เหลือเราฝึกฝนได้นะครับ แต่ถ้าจับหลักไม่ได้เนี่ยถือว่ายากมากเพราะว่า ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนนะครับ แล้วยิ่งถ้าไม่มีพื้นฐานทางการวาดรูปด้วยเนี่ย ถือว่ายากมากเลย แต่ถ้าเรามีพื้นฐานทางวาดรูปเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น แต่ถึงไม่มีพื้นฐานทางการวาดรูปเนี่ยแต่ถ้าเราเข้าใจ หลักการแต่งภาพในคอมพิวเตอร์ หรือว่าที่เขาเรียกว่ารีทัชเนี่ยนะครับ เราก็สามารถจะทำงานประเภทนี้ได้ ก็เดี๋ยวไว้วันหลังผมก็จะมาสอนให้ หลักก็จะมีอยู่ประมาณสักสองข้อที่ผม ใช้ประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยผมก็จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ หลักการไม่ยากครับ แต่ที่เหลือนี่ก็จะเป็นการ ไปฝึกฝนของแต่ละท่าน ถ้าชอบงานประเภทนี้อยากทำงานประเภทนี้ก็ เข้าใจหลักการในในการทำงานทั้งสองข้อที่ผม จะถ่ายทอด ให้ฟัง แต่ไว้วันหลังนะครับเพราะว่า ผมต้องไปเรียบเรียง ข้อมูลก่อน ตอนนี้ผมก็ ลองทำงาน คร่าวๆให้ดูก่อน นี่ครับ พวกนี้เราสามารถจะเพิ่มจะลดได้นะครับ ถ้าเราดูแล้วเออมันเยอะไปหรือว่า มันน้อยไปเราก็จะสามารถ ใส่เพิ่มไปได้ นี่ครับ เราก็ แต่หลักๆก็จะต้อง เอ่อมีพื้นฐานในการใช้โปรแกรม Photoshop ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีพื้นฐานทางการใช้โปรแกรม Photoshop เนี่ย ถือว่ายากมาก แต่ถ้าเคยเคยเคยทำงาน Photoshop แล้วก็เข้าใจเรื่องหลักการในการรีทัช งานต่างๆเนี่ย ถือว่าสบายแล้วไม่ไม่ยาก เพราะผมก็ มีพื้นฐานทาง Photoshop มาก่อนผมทำงานแต่จริงๆแต่ก่อนผมไม่ได้ทำงานพวก ทางสายนี้โดยตรงเลยนะครับผมใช้เป็นเป็นผลงานที่ที่ผมเคยทำก็คือจะเป็นงานแต่งภาพ เป็น ปรับภาพใน บริษัทที่ เกี่ยวกับ ยิงฟิล์มนะครับ งานรีทัชอะไรนี้ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ได้จับ เพิ่งจะมาทำก็เมื่อ มาทำงานเกี่ยวกับ การ วาดรูปก็ คราวนี้ครับ แต่ก็ทำมาหลายปีแล้ว แต่ตอนแรกผมก็จะไม่มีพื้นฐาน ทางด้านนี้เลยก็ถือว่ายาก และยิ่งไม่เข้าใจหลักการในการที่ ทำรีทัชหรือการวาดรูปในคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ยิ่งยากเข้าใหญ่ แต่ถ้าเราเข้าใจหลักการเนี่ย ไม่ยาก แต่ กว่าจะได้ก็ถือว่า หนักหนาสาหัสเหมือนกัน เนี่ย เนี่ยก็ อย่างหลักๆก็เนี่ยก็คือตรงตรงตัวผมเนี่ยก็คือเป็นลิงฮะ งานที่ผมเคยทำมาแล้วเป็นเป็นลายผม พวก dreadlock เกี่ยวกับพวก งานพวก จาเมกาอย่างเงี้ย พวก dreadlock พวกงานของบ๊อบมาเล่ เสร็จแล้วเราก็มาใช้ ใช้ตัวที่เป็น ผมเนี่ย ดัดให้มันเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่ เนี่ยคือจริงๆงานก็จะเป็นอย่างนี้ครับ คือเป็นงานที่ใช้มาประกอบ เป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย อันนี้คืองานจริงนะครับ อันนี้คือ ลายผมตัวจริง ภาพนี้ผมก็ เอามาเกลี่ยนะครับ คือถ้าวาดเองเนี่ย ใช้มาเกลี่ยแล้วก็มาตกแต่ง แล้วก็เพิ่มแสงเงา ใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับ นี่ฮะ นี่แล้วก็อันนี้ก็คือลายผมที่ผมใส่ไปเมื่อกี้นี้ นี่ครับ นะตัวนี้เราไม่เอา โอเค อันนี้อันนี้คืองานเดิมนะครับ อันนี้คืองาน ที่ได้รีทัชแล้วตกแต่ง หลักการก็คือ เราจะทำเป็น ภาพขาวดำก่อน อันนี้คืองานต้นฉบับนะครับ อันนี้คืองานที่ได้รีทัชแล้ว งานตอนแรกเราก็จะทำเป็นงานขาวดำก่อน แล้วก็ตอนสองเราก็มาใส่สีอันนี้ครับ เนี่ยเราจะใส่สีลงไป เนี่ยพวกนี้เราจะใส่สีลงไป พวกนี้ก็มันจะเนี่ยถ้า ถ้าเราเข้าใจหลักการเนี่ย มันจะทำงานง่าย แต่ถ้าเราละงาน เนี่ยอันนี้คือใส่สีลงไปนะครับ เนี่ยใส่สีจากต้นฉบับลงไป ซึ่ง เนี่ยหลักการตัวนี้มันเป็นงาน รีทัชโดยเฉพาะเลย แต่เขาสามารถ เอามาใช้ในงาน digital art ได้ ก็คือการเทสีไปก็ฝังสีลงไปเลย เนี่ย นี่อันนี้คือตัวที่สีที่ลงไปนะครับ อันนี้ยัง ก็คือการที่เราใช้เป็น layer เนี่ยทับๆไป แต่การที่เราจะทับได้เนี่ยเราจะต้องเข้าใจเรื่อง อการ ใส่ฟิลเตอร์ต่างๆแล้วก็ การชั้น การใช้ ชั้นต่างๆ อันเนี้ยทั้งหมด ทั้งหมดที่เห็นเนี่ยก็คือการเอาสีวางในข้างบนนะครับ กับตัวต้นฉบับ เนี่ยแล้วพอเราใส่ เปิดต้นฉบับมาเนี่ย เป็นงาน ตัวนี้เลย เนี่ย แต่ถ้าเรา เอาต้นฉบับออกไป เนี่ยงานก็จะคือเป็นตัวนี้นะครับ ดูไม่เป็นภาพเลยนะดูน่ากลัวอีกต่างหาก แต่จริงๆถ้าเราเข้าใจหลักการในการรีทัชนะฮะเราก็จะใช้ เอามาใช้งานได้ พอเราเอาต้นฉบับลงไปที่เป็นแบบภาพสีเนี่ย เนี่ยงานก็จะเป็นตัวนี้เลย ก็ตัวนี้ก็ถือว่า เสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ แต่หลักการก็จะมีสองข้ออย่างที่ผมบอกถ้าเราเข้าใจหลักการนั้น ในการที่จะใช้ งานทางด้านวาดรูปเนี่ย เราก็สามารถจะสร้างงาน อย่างนี้ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ของงานผมแล้ว โอเคครับ สวัสดีครับ แต่ถ้ามีเทคนิคอะไรดีๆต่างๆเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำ ในคราวหลังนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ